สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ในคลิปนี้กันอยู่กันที่หวยลาวนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็เทศกาลนะครับก็อาจจะมีเลื่อนมีหยุดกันบ้างนะครับ อย่างถ้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับตัวนี้ให้ไว้นะครับ ไม่มีนะครับก็เลื่อนเป็นงวดต่อไปแบบนี้นะครับ ผลงวดที่ผ่านมานะครับวันที่ ยี่สิบห้า หวยลาวบนออก เก้าแปดเก้า ล่าง เก้าเก้า ก็มีทั้งเบิ้ลมีทั้งหามนะครับ สูตรที่เราให้ไว้ ที่เข้ามานะครับ เด่นบนเลขเก้า เด่นล่างเลขเก้า เด่นบนล่างก็เลขเก้า สองตัวล่างชุดหลอกเก้าเก้า ก็มีแต่เลขเก้านะครับงวดที่ผ่านมา ตัวนี้นะครับเลขเด่นของงวดก่อนนะครับ เด่นบนนะครับเน้นไปที่เลขเก้านะครับเลขเก้ามาสองหลักนะครับก็จะมีหลักร้อยกับหน่วยบน เด่นล่าง เข้าเลขเก้านะครับ ก็มาสองหลักเหมือนกันนะครับ สิบล่างหน่วยล่าง เด่นบนล่าง เลขเก้า มาถึงสี่หลักนะครับงวดนี้เลขเก้า หลักร้อยหน่วยบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง สองตัวล่างนะครับเป็นชุดนี้ที่ให้ไว้ตัวเลขสีเหลืองนะครับจะเป็นชุดเด่น สีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ แต่มาเบิ้ลนะครับ ให้เป็นชุดรองนะครับเลขเบิ้ล ถ้าใครชอบก็น่าจะได้อยู่นะครับสำหรับเลขเบิ้ล ถูกนะครับ ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับของงวดก่อน ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมกันเลยครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า นะครับช่องทางเดียวนะครับช่องทางติดต่อ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ก็จะมีน้อยชุดให้นะครับชุดสรุปนะครับก่อนที่จะออกนะครับก็มาติดตามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ มาเริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนก็ใช้สูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากงวดก่อน สูตรนี้เข้ามาแล้วหนึ่งงวดนะครับที่ผ่านมา งวดล่าสุดก็เข้าเลขเก้าตัวเดียวมาสองหลักนะครับ เด่นบนนะครับงวดนี้ ได้เลขสองเลขหกแล้วก็เลขแปด ต่อไปเด่นล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้าแล้วสี่งวดติด งวดล่าสุดนะครับก็เข้ามาสองหลักนะครับ เลขเก้าตัวเดียว เด่นบนล่าง เด่นล่างนะไม่ใช่เด่นบนล่างพูดผิดนะครับ เด่นล่างนะครับก็ได้เลขสองเลขสี่แล้วก็เลขเก้า ต่อไปเป็นเด่นบนล่างนะครับ สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนสูตรนี้เข้ามาแล้วสี่งวดนะครับหลังจากปล่อยสูตรไป หมดล่าสุดก็เข้าได้เก้าตัวเดียวมาสี่หลักด้วยกันนะครับ มาดูวิธีการคิดนะครับสูตรนี้ก็ใช้ผลงวดล่าสุดนะครับเป็นตัวตั้ง เก้าบวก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 เก้า หลักไหนกันบ้างนะครับ เลขเก้าตัวแรกนะครับเป็นหลักร้อย ที่เหลือนะครับสี่ตัวเป็นสิบล่าง รวมกันได้สี่สิบห้าใช้เฉพาะหลักหน่วยเลขห้านำห้าบวกเลขคงที่ ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกสี่คงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ แล้วก็ศูนย์บวกสี่คงที่ก็ได้สี่นะครับ หกศูนย์สี่ สรุปนะครับเลขเด่น สูตรเก่านะครับทั้งสามสูตร เด่นบนได้สองหกแปด เด่นล่าง สองสี่เก้า แล้วก็เด่นบนล่าง หกศูนย์สี่ จะใช้เลขหกนะครับจัดชุดวัดใจสองตัวบนใช้เลขสี่จัดชุดวัดใจของสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่างอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้วสามงวดจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เราใช้ก็คือหน่วยบน บวกสิบล่าง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง มาดูสถิติกันครับ เด่นรวมบนล่าง เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ หก นำทั้งหกเลขมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจนะครับสองตัวบนก็จะมีศูนย์หก สองหก สามหก สี่หก หกเก้า สองแปดแล้วก็หกแปด การเบิ้ลจะเป็นสองสอง หกหก แปดแปด ต่อไปสองตัวล่างนะครับ ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับก็จะได้ศูนย์สี่ สองสี่ สองเก้า สามสี่ สี่หก สี่เก้า กันเบิ้ลจะเป็น สองสอง สี่สี่ เก้าเก้า ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้วสองงวดติดจากสถิติย้อนหลัง สูตรก็คือหลักร้อยบวกหน่วยล่างบวกศูนย์บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกสาม ก็มีเบิ้ลมีหามนะครับอยู่หนึ่งงวดนะครับ งวดล่าสุดด้วยนะครับ เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม เด่นสามตัวบน แปด ศูนย์ สอง สาม หก นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ หก แปด สอง สาม หก สอง สาม แปด สอง หก แปด แล้วก็สาม หก แปด สิบชุดด้วยกันนะครับสามตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม สูตรจากการคำนวณนะครับก็มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมีสองแนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ